สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ ช่อง MR หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ โอเคครับนะ วันนี้อ่าเดี๋ยวเราจะมาลงดัน Panda นะครับ ดันนี้นะครับ คือดันนี้เนี่ยอ่าเป็นดัน ร้อยเก้าสิบ นะครับ เป็นดัน ร้อยเก้าสิบ ที่ต้องบอกว่าง่ายที่สุดในบรรดา ร้อยเก้าสิบ แล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวแอร์จะมาไกด์ดันนี้ให้ดูนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอ่าทำไมถึงมาไกด์ดันนี้นะครับ มันเป็นเพราะว่าการมาของ Chaos Upgrade หลายๆชิ้นเนาะ มันเลยทำให้ Chaos Composer นะครับ Chaos Composer นะ Chaos Composer อ่าเดี๋ยว search ให้ดูเลย อ่า Chaos Composer แพงมากนะครับ สองร้อย กว่า M นี่ในราคาเซิร์ฟทีนะครับผม อ่า ซึ่ง Chaos Composer เนี่ยเอาไว้ปลด อ่า ตีสร้อย ตีกำไล ตีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นคือมันแพงมากนะครับ แล้วก็ Chaos Composer เนี่ย คุณจะหาได้ที่ Grocer ตัวนี้นะครับ ซื้อได้ตรงนี้ แต่มันจะต้องใช้ไอเทมที่มีชื่อว่า Shining Jewel of Nyx ครับผม Shining Jewel of Nyx เนี่ย drop ที่ดันนี้นะครับ drop ที่ดันนี้ เราจะมาดูกันว่า อ่า ดันนี้เนี่ยมัน drop อะไรบ้างนะครับ อ่า ของ drop หลักๆของดันนี้เลยที่เราจะมาหาคือ Broken Tiara of Nyx นะครับ มันเอาไว้ craft เป็น Shining Jewel of Nyx ได้นะ นี่คือของ Fix Major ดันนี้ อย่างอื่นนะครับ อย่างอื่นก็ของระดับตั้งแต่ Mithril ถึง Archidium นะครับ แล้วก็พวกมอเตอร์ไซค์ blue จนถึง พี ดับเบิลยู นะครับ เจาะแดงเจาะขาวนะ แล้วก็หูหูหลบ top นะครับ หูแวมไพร์ top แล้วก็หูกัน top นะ แล้วก็ผู้ทหารรับจ้าง โอเค อ่า ทีนี้นะครับ เดี๋ยวในดันเป็นยังไง เราไปดูกันนะครับผม ปึ๊บ เข้าดันมานะครับ มันมีเวลาให้ สามสิบ นาทีนะ เข้าดันมาปุ๊บนะครับผม มันจะมีมอนตัวนี้เกิด สาม ตัว แนะนำว่าให้เราลากมาตีข้างในนะครับ เนี่ย ให้เราลากมาตีข้างใน เพราะว่าไฟ ไฟเนี่ยเผาแรงมากนะครับ เพราะนั้นอ่ะ ให้เราลากมาตีข้างใน มีหยวนเปิดหยวนอะไรให้หมดเลยนะครับ เพื่อจะได้ทำเวลา แล้วก็ข้อดีของดันนี้เนี่ยมันเป็น drop กล่องแยกนะครับ เพราะนั้นเนี่ย อ่า ใครมีปาร์ตี้นะครับ มาลงเป็นปาร์ตี้ได้เลยนะ เพื่อทำเวลาเนาะ อ่า ทีนี้ก็ combo ตีไปครับ ยังไม่ต้องแปลงแบทนะ โอเค จบจากตรงนี้ไฟหายนะครับ ไฟหายไปก็ไปต่อเรื่อยๆเลย อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ มอนเนี่ยมันจะไม่ค่อยเดินนะครับ เพราะแต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยคือเราจะต้องเคลียร์มอนพวกนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีบอสเกิดมาตรงกลางนะ แค่นั้นเลย เพราะฉะนั้นเราก็รีบเคลียร์ไปเลยนะครับ อ่า เรา เราตีอ่ะค่อนข้างที่จะตีได้ที ทีละตัวนะครับ เพราะนั้น อ่า เปิดแบทที่ไม่ได้ใช้กับบอสนะครับ ของชิว อ่า ของชิวเนี่ยก็จะ ก็จะเป็นแบทสามใช่ไหมที่จะเอาไว้เล่น damage ตีบอส เพราะนั้นแอร์จะเปิดแบทสองเคลียร์มอนพวกนี้นะครับ เพื่อความไวเนาะ เนี่ยบอสก็จะมาเกิดตรงกลางนะครับ ก็ full damage ไปเลยนะ ใส่ทุกอย่างไปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรให้ทำระหว่างทางเยอะนะครับ เพราะนั้น buff อ่า buff มันก็ buff มันก็จะรีกลับมาทันอยู่แล้ว แต่ถ้าลงเป็นตี้นะครับผม อ่า ถ้าลงเป็นตี้เนี่ย บอสตัวแรกอาจจะไม่ต้อง full buff ขนาดนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่ามัน เพราะว่ามันก็จะไปเร็วเนาะ โอเค พอจัดการเสร็จนะครับ ตีกล่องนะ พอตีกล่องปุ๊บกดเดิน quest แล้วครับ มันจะไปทางที่ประตูเปิดนะครับ ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยให้เราแวะมาทางซ้ายมือก่อนนะครับ ให้เราแวะมาทางซ้ายมือก่อน อ่า ตีมอนตัวในสุดครับผม อ่า ตีมอนตัวในสุด combo ให้ตายไปเลยก็ได้นะ อ่า ตรงนี้เปลี่ยนเป็น combo เป้าเดี่ยว ซอยไวๆก็ดีนะครับ combo หลุดพอดีเลยว่ะ อ่า พอตัวตรงนั้นตายปุ๊บนะครับ ก็จะมีมอนเกิดขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ตีไป ซอยไป โอเค พอหลังจากตัวเมื่อกี้ตายนะครับ ให้เรากลับมาที่ทางขวานะ มันจะมีมอนตัวแบบเมื่อกี้นี่แหละ เกิดขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ะ ก็ตีไป อ่า หลังจากที่จัดการสองตัวนี้เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะมีบอสเกิดขึ้นมาตรงนี้ นี่คือบอสนะ อ่า ก็ตีไปนะครับ บอสตัวนี้เอ่อมี stun ด้วยนะ เพราะนั้นคือก็ระวังหน่อยแล้วกันนะครับ เวลามา stun เนี่ย full buff ไปได้เลยเนาะ โอเค หลังจากที่ตายนะครับ ตีกล่องนะ และประตูจะเปิดนะครับ ตรงนี้เนี่ย อ่า ไฮไลท์ไว้นิดนึงตรงที่ อ่า ถ้าเป็นในคอมเนี่ยมันจะหามอนคีได้ง่ายมากครับ แต่ถ้าว่าเป็นใน mobile เนี่ยมันหา แบบนั้นไม่ได้นะ กดอันนี้เนี่ยมันก็รวนนะครับ เพราะนั้นก็คือแนะนำว่าคีย์ให้หมดนะครับ ถ้าเราตีมอนคีโดนจะมีมอนแบบ อ่า แบบ แบบตะกี้เนี่ยที่มันเกิดออกมาจากตรงนี้นะครับ ก็จัดการไปนะครับ พอเราจัดการไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสัก อ่า สี่ตัวนะ เราต้องลากๆมารวมกันแล้วก็ตีนะครับ อ่า เคลียร์ไปให้หมดเลยก็ได้นะครับ เคลียร์ไปให้หมดเลยก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ อ่า หลังจากตีหมดนะครับ บอสมาติคอร์นะ จะเกิด อ่า มาติคอร์เนี่ย มี stun นะครับ นี่ไง พูดปุ๊บ มา stun เลยนะ อ่า มันไม่ได้เด้งเลือดแรงเท่ากับตัวมาติคอร์ที่อยู่ข้างนอกนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องห่วงเนาะ ก็ตียาวๆไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ โอเค พอบอสตายปุ๊บนะครับ ไม่ต้องปลดแบทนะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราเข้า warp ตรงนี้เนี่ย มันจะเจอบอสเลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวมันจะมาโผล่ตรงกลาง อ่า บอสตัวนี้นะครับ บอสตัวนี้เนี่ย พอตีไปได้สักเกือบเกือบครึ่งหลอดนะครับ มันจะ warp ไปอยู่ตรงนู้นนะ มันจะ warp ไปอยู่ตรงนู้นพร้อมกับเลือดที่กลับมาเต็มนะครับ แต่ว่ายัง อ่า แต่ว่าไม่ได้ถึกเท่าตัวนี้นะครับแต่ว่าไอ้ตัวนู้นเนี่ยมันมีใบนะ มันจะใบรัวมากนะครับ เพราะนั้นคือ อ่า ระวังหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่าเราจะออก skill ไม่ค่อยได้นะครับผม ตัวนี้ก็มีใบนะ แต่ว่ามัน อ่า เนี่ย silent ละ แต่ว่ามันจะใบไม่ค่อยบ่อยนะ มันจะ อ่า มันจะไม่เหมือนตัวข้างในนะครับ โอเค หลังจากตายนะครับ เราจะเจอบอสท้ายกัน นะ บอสท้ายตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า อ่า มันตีล้มบ่อยมากนะครับ มันตีล้มบ่อยมาก เพราะฉะนั้น ถ้าล้มนะครับ อย่าลืมคลิกพื้นรัวๆนะ อย่าลืมจิ้มพื้นรัวๆนะ จะได้ลุกไวๆนะครับ ไม่งั้นเนี่ย อ่า ไม่ได้ลุกสักทีเนี่ย บอสเอาตายได้นะ ระวังด้วยแล้วกันนะครับผม อ่าโอเค หลังจากที่บอสตายนะครับ ไอเมื่อกี้เห็นไหมว่า ไอเทมที่เราต้องการเนี่ย มันตกจากตัวบอสนะครับ ไม่ได้ตกจากกล่องนะครับผม ปรับก็ตีไป พอเราตีกล่องปุ๊บก็เดี๋ยวดันจะปิดครับผม มันก็จะจบดันเลยนะ อ่าทีนี้นะครับ ไอเทมชิ้นนี้นะครับ ยังเป็นไอเทมผูกมัดตัวละครอยู่นะครับ ซึ่งยังเอาไปแลกเปลี่ยนเป็นเอ่อ Chaos Converser ไม่ได้นะครับ เราจะต้องมาที่พอร์ตลักก่อนนะครับ เดี๋ยวไปแนวคนน้อยๆแล้วกันนะ อ่า เรามาที่พอร์ตลักก่อนแล้วเรามาคุยกับโคอี้ครับ ขอเชื่อครับนะ แต่มันจะอยู่ เก้าสิบเก้า แล้วต่ำกว่านะครับ อ่า Shining Jewel of Nick นะครับผม เดี๋ยวหาแป๊บนึงนะครับ อันนี้นะ เนี่ย Shining Jewel of Nick นะครับ ค่าลงทะเบียน ห้าสิบ เอ็ม นะ ใช้ อ่า Jewel เวลหกครับ ห้าอัน กับ Jewel เวลเจ็ด สองอันนะครับ เดี๋ยวทำ เดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับ เราไปซื้อกันก่อนนะ อ่า craft item Jewel เวลหกนะครับ เวลหกห้าอันเนาะเมื่อกี้ อ่า ห้าอัน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด เอ็ม นะครับ ซื้อมาหนึ่งอัน แล้วก็ เวลเจ็ด เวลเจ็ด สองอันนะครับ โอ้โอ้โห ขาย โอ้โห ขายอันละ ห้าสิบ เอ็ม เลยเหรอ โคตรแพงนะ อันนี้เดี๋ยวซื้อ เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวซื้อมาค้าไปดูแล้วกันนะครับผม อ่า ปุ๊บ นะครับ ทีนี้ เรามาที่ตรงนี้ แล้วก็ขอช่วยครับนะครับ Shining Jewel of Nyx นะ อ่า อันนี้เนี่ยมันปลดกับกุญแจไม่ได้นะครับ พอปลดกับกุญแจไม่ได้เนี่ยเราต้องลงทะเบียนกับเงินเซนีเท่านั้นนะครับ ก็กดลงทะเบียนไปปุ๊บนะครับ แล้วก็ร้องขอนะ ก็ครับมา ปุ๊บนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะได้ Shining Jewel of Nyx ครับผม อ่า เรามาดูราคาของ Shining Jewel of Nyx นะ แบบ อ่า แบบไม่เปลี่ยนมาเป็น Chaos Compressor นะครับ อยู่ที่ สองร้อยเก้า เอ็ม นะ ตีว่า สองร้อยสิบ เอ็ม นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็น Chaos Compressor เนี่ย เราใช้ Shining Jewel of Nyx ครับ หนึ่งอัน แล้วก็เงิน สิบ เอ็ม นะครับ อ่า เปลี่ยนมา อ่า เงิน สิบ เอ็ม นะ เปลี่ยนมาเรียบร้อย อ่า เราขายได้ สองร้อยสิบเก้า เอ็ม นะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือไกด์ดันนะครับ อ่า แพนด้า แน่นอนว่าลงเป็นปาร์ตี้ได้นะ อย่าลืมว่าลงเป็นปาร์ตี้ได้ ไม่จำเป็นจะต้องไปโซโล่แบบแอดก็ได้นะครับผม โอเคครับ นะ ก็ขอฝากไว้อย่างหนึ่งนะครับ กิลนะครับ อ่า กิลรีเมนนะครับ ยังว่างอีก ยี่สิบห้า ที่นะ ยังว่างอีก ยี่สิบห้า ที่เลย ซึ่งเงื่อนไขก็คือคุณต้องอยู่เซิร์ฟทีนะครับ เพราะว่ากิลรีเมนอยู่เซิร์ฟทีนะครับผม แล้วก็อีกเงื่อนไขหนึ่งคือเลเวลไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ เพราะว่าถ้าต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ มันจะลงดันกิลไม่ได้เนาะ อ่า แล้วก็ดันกิลเนี่ยเปิดประมาณ สองทุ่มสี่สิบห้า นาทีนะครับ ของทุกวันเลยนะ อ่าใครอยากเข้ากิลนะครับสนใจเข้ากิลทักแชท เพจมาหาแอดได้เลยนะครับเดี๋ยว อ่าแอดจะไปรับให้นะครับผม ถ้าแชทเพจนะคอมเมนต์ไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้า คุณคอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้เนี่ย บอกตรงว่าแอดเนี่ยจะต้องแบบอ่า ถามอะไรเยอะนะ มันมันต้องถามมันต้องนับเวลาเยอะนะครับเพราะนั้นแนะนำว่า ไปที่ เพจของแอดนะครับเพจ Facebook เนาะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ กลุ่มพูดคุยกลุ่มซื้อขายอยู่ใต้คลิปทั้งหมดนะครับโอเคครับนะวันนี้มีเท่านี้แล้วครับบ๊ายบายครับผม